พี่น้องประชาชนผู้รักชาติรักประชาธิปไตยที่รักทุกๆท่านครับ เราต่อสู้กันมา เกือบ2 เดือนมาแล้ว พี่น้องท้อไหมครับ สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ พี่น้องครับ วันนี้ผมมาขึ้นเวทีที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งหลาย โดนข้อหากบฏในราชอาณาจักร และโดนอายัดบัญชีธนาคาร รวมทั้งอาจารย์ที่เคารพรักของผมคนหนึ่ง คือรองศาสตราจารย์ดร.เสรีวงษ์มณฑา ซึ่งเป็นอาจารย์ของผม ผมเป็นศิษย์เก่า ของคณะวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถือว่าเป็นศิษย์ ที่ใกล้ชิดกับอาจารย์เสรีคนหนึ่ง ในเมื่ออาจารย์เสรี โดนข้อหากบฏ และ ถูกอายัดบัญชี แล้วทำไม DSI ถึงลืมศิษย์คนนี้ไปได้ครับ มาขึ้นเวทีวันนี้เพราะต้องการเป็นกบฏ ถ้าหากว่าการต่อสู้ของเรา เพื่อความถูกต้องเพื่อล้มระบอบของความชั่วช้าสามานของทักษิณ บอกว่าเป็นกบฏ ก็ขอเป็นกบฏกันทั้งประเทศเลยครับ พรุ่งนี้ อย่าลืมนะเอาชื่อผมไปด้วย พร้อมที่จะ ต่อสู้กับความไม่ถูกต้องต่างๆ ถึงแม้ว่ามึงจะจับกูไปขังคุกกูก็ไม่กลัวมึง พี่น้องครับ ตลอดระยะเวลาที่เราต่อสู้กันมานั้น สื่อมวลชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สื่อที่รับใช้ระบอบของทักษิณ ไม่ว่าจะเป็นมติชิน ไม่ว่าที่จะเป็นข่าวซวย เมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมานั้น หลังจากที่พี่น้องประชาชนได้แสดงพลังกันทั่วทุกหนทุกแห่ง เป็นจำนวนมหาศาล ท่านคงจะเห็นนะครับว่าหนังสือพิมพ์ทั้งสองฉบับนั้น พยายามที่จะเลือกมุมที่มีคนน้อยๆ สอรส.ซึ่งรับใช้ระบอบของทักษิณยิ่งลักษณ์ ก็มีการประเมินว่าคนมาชุมนุมกัน ในกรุงเทพ มีจำนวน 110,080 คน โดยมีการประเมินบริเวณสี่แยกปทุมวัน ซึ่งมีพี่น้องประชาชนมาร่วมแสดงพลังจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มันประเมินว่ามีคนทั้งหมด 30 คนครับพี่น้อง ในขณะที่ มีการแสดงภาพ ที่นางยิ่งลักษณ์ นะครับไปแสดงตัวอยู่ที่จังหวัดหนองคาย เขาบอกว่ามีจำนวนคนนับแสน มันนับเลขผิด มันโง่ หรือมันจงใจ ผมเข้าใจว่าเขาคงจะได้รับ อิทธิพลมาจากความโง่ของนายกรัฐมนตรี นับเลขกันไม่ค่อยถูก เมื่อวานนี้ได้มีการวิเคราะห์ โดยเอาชื่อของนักจิตวิทยา เขาบอกว่าคนที่มีปมลักษณะแบบนี้เนี่ยคือองคชาตมันเล็กครับ นอกจากนี้แล้ว ทาง Media Monitor เขาได้มีการสรุป เรื่องของความสมดุลในการนำเสนอข่าวสาร ทางสื่อมวลชน จากสื่อโทรทัศน์ ประมาณ 5-6 ช่อง ปรากฏว่าช่อง 7 นั้นเสนอข่าวที่สมดุลที่สุด ช่องที่เลวระยำที่สุดคือช่อง 11 ครับพี่น้อง เพราะถ้าหลังจากที่เราได้รับ ชัยชนะในการต่อสู้จากนี้ไป ผมคิดว่าสิ่งแรกๆที่เราจะต้องทำการปฏิรูปพร้อมๆกับสตช.ก็คือสื่อมวลชนนี่เองล่ะครับ ช่องที่เป็นช่องรัฐบาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่อง 9 ไม่ว่าจะเป็นช่อง 11 นะครับ จะต้อง ยึด ให้เป็นของประชาชนทั้งหมดครับ พี่น้องครับ คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต มีความยึดมั่น นะ ตามที่ กวีรัตนโกสินทร์ นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ ได้เขียนบทกวีให้ทางคณะ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2555 ไว้ว่า เมื่อโลกมืดด้วยอธรรมคุกคามเข็น สื่อต้องเป็นปากเสียงตะโกนกล้า เมื่อโลกมืดมัวมน ด้วยมายา สื่อต้องเป็นดวงตาประชาชน สื่อต้องเป็นดวงตาประชาชน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะปฏิรูป เราจะต้องให้สื่อนั้นสะท้อนความเป็นจริงของสังคมอย่าบิดเบือนข่าวสารอีกต่อไปครับ พี่น้องครับ ถ้าหากว่าเราได้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องของการส่งบัญชีรายชื่อ ของพรรคเพื่อไทย เราจะพบนะครับว่า กลุ่มรายชื่อที่อยู่ระดับต้นๆนั้น เป็นของกลุ่มตระกูลชินวัตรและทาสผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ของตระกูล กลุ่มที่สอง จะเป็นกลุ่ม ของ เสื้อแดงครับ ประมาณสัก10 กว่าๆจะเป็นของเสื้อแดง ทั้งที่คนเหล่านี้ เป็นคนที่บงการให้มีการเผาบ้านเผาเมือง เป็น ผู้ต้องหาคนสำคัญครับขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างของการประกันตัว กลุ่มที่สาม เป็นกลุ่มของข้าราชการ ที่ได้รับการบำเหน็จปูนบำเหน็จจากตระกูลทักษิณเพราะรับใช้มาโดยตลอด จากรายชื่อต่างๆเหล่านี้ แสดงให้เราเห็นอะไรบ้าง ประการที่หนึ่งครับ ทักษิณ มันสั่งสู้เต็มที่ ตามที่มันได้ประกาศเอาไว้ ว่าตราบใดที่มันไม่ได้กลับประเทศ อย่างเท่ๆไม่ได้กลับบ้านอย่างเท่ๆอย่าหวังว่าประเทศนี้จะสงบสุข มันเอาความต้องการของตัวเองเป็นหลัก เอาเรื่องของประเทศชาติจะพังชิบหายอย่างไรก็แล้วแต่มันไม่สนใจครับ ในขณะที่พี่น้องประชาชน ขอให้ประเทศอยู่รอด แม้ชีวิตจะต้องตายก็ขอพร้อมที่จะตาย ประการที่สอง ทักษิณชินวัตร พร้อมกับยิ่งลักษณ์ มันยืนยันและ ไม่ เชื่อ นะในสิ่งที่พี่น้องได้ทำการคัดค้าน เป็นการดูถูกพี่น้องประชาชน แม้ว่าจะคัดค้านอย่างไรมันจะสู้แบบหัวชนฝา พี่น้องจะยอมไหมครับ พี่น้องครับ ก่อนที่ผมจะออกจากบ้านมาเวทีแห่งนี้ ผมได้รับโพสต์ข้อความจากคุณไพศาลพืชมงคล ซึ่งเป็นนักกฎหมายคนหนึ่งเป็นนักต่อสู้คนหนึ่งของมวลมหาประชาชน ท่านได้บอกอย่างนี้ครับว่า มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ว่า กำลังมีการสมคบเตรียมการเลื่อนการเลือกตั้งแล้ว เพราะบัญชีรายชื่อผู้สมัครของพรรคใหญ่ พรรคหนึ่ง แบบบัญชีรายชื่อมีปัญหาผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง ชนิดที่มีผลว่าพรรคนี้ไม่มีผู้สมัครรับเลือกตั้งเลย นั่นคือมีกฎหมายว่าการสมัครแบบบัญชีรายชื่อต้องได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมสาขาของพรรค จึงจะเสนอบัญชีรายชื่อต่อคณะกรรมการบริหารของพรรคเห็นชอบก่อนที่จะส่งสมัครได้ แต่ขณะนี้ ยังไม่มีการประชุมสาขาพรรคเลยครับ และตอนนี้ก็ไม่มีใครกล้าทำรายงานการประชุมปลอม เพราะมีหลาย กลุ่ม กำลังจับจ้อง ดูอยู่ เพราะฉะนั้น ตอนนี้กำลังหาวิธีการที่จะเลื่อนการเลือกตั้งออกไป เพราะฉะนั้นพี่น้อง จะต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดครับ พี่น้องครับ วันนี้ เมื่อเวลา 11:30 นนางยิ่งลักษณ์ผมไม่อยากจะเรียกนางสาวแล้วครับเพราะเธอมีลูกแล้ว ขอเรียกว่านางยิ่งลักษณ์กันแล้วกัน ยิ่งลักษณ์บอกว่าจะตั้งสภาปฏิรูปประเทศไทยขึ้น เราได้เรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศไทยมาตั้งนานแล้ว ทำไมมึงถึงคิดได้ในวันนี้ยิ่งลักษณ์ ความจริงแล้วสิ่งที่ยิ่งลักษณ์ทำ ยิ่งลักษณ์ได้ทำมาหลายครั้งแล้วเมื่อมีการชุมนุมประท้วงหรือมีปัญหา ชุดที่หนึ่ง ไอเตี้ยครับบรรหารศิลปอาชาเป็นประธาน แล้วตอนนี้ไปไหนกันหมดครับมีการถอนตัวทั้งคุณพิชัยรัตตกุล ถอนตัวของคุณอุทัยพิมพ์ใจชนบอกว่ารัฐบาลไม่มีความจริงใจต่อการปฏิรูปประเทศ ต่อมา ก็ส่งไอ้ขี้ข้าคนหนึ่งชื่อว่าธงทองครับ ไม่แน่ใจว่านามสกุลอะไร เปิดเวทีรับฟังอยู่ที่ศูนย์ประชุม สิริกิติ์2 ครั้งครับ ตอนนี้ก็ล้มกันไม่เป็นท่า และครั้งล่าสุด ที่ยิ่งลักษณ์ออกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจในวันนี้ เขาบอกว่าเขาจะเสนอให้มีการตั้งสภาปฏิรูปประเทศไทยขึ้น แน่นอนล่ะครับว่าสภานี้ ก็คงไม่แตกต่างอะไรกับสภาโจ๊ก ก็ต้องเตือนนะครับว่าใครจะไปร่วมสภาแห่งนี้ ท่านจะเป็นตัวตลกของประเทศครับ แน่นอนล่ะครับว่าการปฏิรูปประเทศ ไม่สามารถจะทำได้ถ้าหากว่า ระบอบทักษิณยังคงอยู่ ถ้าจะปฏิรูปประเทศ ระบอบทักษิณ จะต้องล้มระบอบทักษิณให้ได้ครับพี่น้อง นี่คือการยื้อเพื่อรักษา การของนายกเอาไว้ เพื่อโหนกระแสปฏิรูปเท่านั้น เพราะ ยิ่งลักษณ์ไม่เคยจริงใจในการปฏิรูปมาก่อน อยากจะถามยิ่งลักษณ์ครับว่า ก่อนหน้านี้รัฐบาลอ้างว่าสภาปฏิรูปประชาชนตั้งไม่ได้ ไม่มีกฎหมายรองรับ แล้วทำไมวันนี้สภาปฏิรูปยิ่งลักษณ์จึงตั้งได้ มึงตอบมายิ่งลักษณ์ การต่อสู้ของเรา ไม่ว่าจะ ยืดเยื้อยาวนานแค่ไหน เราจะไม่ท้อใช่ไหมพี่น้อง การที่จะปฏิรูปต่อไปได้ ระบอบทักษิณ จะต้องออกไป ยิ่งลักษณ์ออกไป ยิ่งลักษณ์ออกไป ยิ่งลักษณ์ออกไป
ขอบคุณอาจารย์อนุสรณ์ศรีแก้วครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ